ฝุ่นเห็นข่าวบอกว่าพรบคู่ชีวิตใกล้ผ่านแล้ว
ก็ดีนะ อะไรๆมันจะได้ง่ายขึ้น
ลม หายใจ เคยมีความหมาย เพราะเธอ ยิ้ม ของเธอ
ตกลงเองมีพ่อสองคนเหรอวะ
เคย
หน้าตาแม่บุตรเป็นยังไง บุตรอยากมีแม่
บุตรไม่มีแม่ และแถมมีพ่อสองคนอีก
หรือว่าพ่อเองเป็นตุ๊ด
ไม่รู้ว่าไอ้คู่เกย์นั่นมันเลี้ยงกันมายังไง
เด็กมันยิ่งโตมันก็ยิ่งซนนั่นแหละ แต่ยุกมั่นใจนะ ว่ายุกซนกว่าแน่นอนนะ
ยุกไม่กลัวว่าลูกจะเป็นเกย์เหมือนพวกเราเลยไง
ลิจะมีลูกแต่ก็เลี้ยงให้ดีไม่ได้
คิดถึงทุกๆสิ่ง คิดถึงทุกๆอย่าง ความเหงาที่เลยผ่านความหมายที่หายไป คิดถึงทุกสัมผัส
บอกเลยนะว่าการเลี้ยงลูกมันไม่มีวิธีที่ถูกหรือผิดหรอก แต่มันไม่มีวิธีที่ง่ายอย่างแน่นอน
ไม่รู้จะอยู่เพื่อใคร อยากหลับตาเลย